สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook สวัสดีพี่น้องป้องปายสวัสดีนะครับ พี่น้องอยู่ทาง ต่างประเทศนะครับ มื้อนี้มาหาหน่อไม้ครับ หาอยากหากินตามปกตินะครับบ่าวโยธนาคนบ้านป่านะครับ
นี่อามอามเห็นอยู่หัน อามเห็นอยู่หัน
อันนั้นหน่อไม้บ่นั่น
มาใหม่ให้
ใส่เบิ้งอย่าเพิ่งซับ เออหน่อไม้ครับ อ่า
นี่ครับนอนหนึงครับนี่ เห็นเดี๋ยวเห็นไหมครับนี่
อุ่น
หน่อไม้ยามแล้ง
เห็นนอนหนึงครับ
เอ้านอนนั่งดินบ่นั่นโผล่ขึ้นนั่น
นี่นี่อันนี้นอนหนึงครับนี่
อู้หน่อไม้ครับมื้อนี้พาทีมงานมาครับมาหาหน่อไม้เอ้า กล่องคือเต็นดงๆแนวนี้ หน่อไม้ครับ
เรื่องสัญญาขอบรัก
คืนบ่ดีบ่ เขาบ่ได้แพ้ภาพสดลืม <laughs> ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ขอบคุณเอ้ยอ้ายไส้ยิ่งน้องนงที่แชร์วิดีโอนี้ให้นะครับ เป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ให้น้อง มื้อนี้มาหาหน่อไม้ครับ
นี่นี่ไอ้ไปนอนหนึง
ข่อยคือบ่มีความสามารถซับวะ
นี่ ไอ้
ให้เด้อ ให้อวยก่อนโอ้นอนน่ะนอนใหญ่อยู่
ซับบ่ได้เว้ย
นี่ครับนอนหนึงครับ
ใส่เบิ่งฮัก อ่ะชี้เบิ่งเนี่ย
นี่ครับนี่ครับ
เห็นบ่ครับพี่น้องหน่อไม้
ซอยจะเอาเสียมลงนี่เด้อ
ใส่
นี่นี่ เห็นบ่นี่
ใส่ ลงทางไหนล่ะ
นี่
หน่อไม้นานี่ก็สิหายากแน่ครับ หน่อน้อยหน่อใหญ่เอาเบิดครับพอได้แกง คันหน้าฝนมาแล้วก็บ่ค่อยอยากเอาปานใดนะครับเพราะว่ามันหลาย แต่ว่าถ้าหน้าแล้งนี่
นี่ นี่เอ็นวะ
เนี่ย
เอ้า
หน่อไม้ครับ สองหน่อแล้วสองหน่อ
เอาอันนี้ผมก็เห็นอยู่ใส่วะนี่ก็ได้เห็นเงามันเนี่ยอ่ะ
อ้าวมันคือ เอาหน่อน้องดินหน่อนั่นคือบ่เอา
ใส่
อันนี้
เราขุดเอาอยู่แต่มันบ่ได้เห็นเงาเงามัน
เบามาล่ำขวัญชัยครับกำลังกล
สวัสดีครับ
คุณน้องอาร์มครับ น้องอาร์มี่
สิเป็นลม สิเป็นลมตายเลย
น้องอาร์มี่สี สีปทุม
ศรีธัญญา
<laughs> สีธัญญาวะ
ต้องอามีสีธัญญา
โอ้ยสวัสดีครับ
สิเป็นลมตายแล้วพี่น้องเด้
สิตาย สิตายก็ได้กินหน่อไม้อยู่ครับพี่น้อง
ก็แม่นสิ
บู๊ย
โอ้คุณน่ะพี่น้อง
เบิดคู่
หมดโคตรหมดเงาหมดตระกูล
โอ้ย เอา
นี่นี่นี่จอย
หมดตระกูล
คนเอาแข็งก็เอา
นี่ไหม
<laughs> พอเดี๋ยวอ่างบ่
ไหนเดเสียมานี่นี่ซับตัวนี้
นี่บ่
เออ
หน้านี่ก็สิหายากนะครับ
บู๊ยอันนี้ก็เอาเบิด
สวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เขามาเบิ่งมาชมเด้อ
อันนี้ก็เอาหมดตระกูล
โคตรเบิดเสียมันอีหลี
ครับเบิ่งคลิปแล้วก็
บ่ได้ต่อบ่ได้ถือพันธุ์ไผต่อหรอก
เอ้า
ฝากแชร์แน่เด้อพี่น้องฮักแพงแบ่งปันเป็นกำลังจิตกำลังใจกัน
มัน นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับนอนนั่งดิน
เอาเบิดเงาสักกะลาด
โคตรมัน
เฮียพูดกับ ถึงว่ามันสับยากตัวเว้ย
ปล่อย
ฮะ
น้องดินน้อยหนึงดีกว่า แต่ว่าบ่ใหญ่ดอกเตามัน
มองนี่คนมาท่านเขามาที่แล้วเนาะ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องชาว Facebook เพื่อนๆทาง YouTube เอื้อยอ้ายชายหญิงที่เปิดมาเบิ่งคลิปนี้ คลิปธรรมดานี่แหละครับถ่ายไว้อยากให้
นี่นี่อ่ะ
พี่น้องได้เบิ่ง
อุ้ยก้อนหนึ่ง
การหากิน หาอยากหากินของ คนอีสานบ้านเฮา ไม่หยังล่ะนั่น
อิหยังอ่ะ อิหยัง
สิตกคลองตายแหละลูกบ่ได้
ลุกบ่ได้
<laughs>
นั่นกอกอต้นน่ะก็จะมีตรงนี้ละ
มีอยู่ดอกลองหาไปนี่เฮาก็ต้องลงเซไปทางพุ่น มื้อนี้ มื้อนี้มา
เตามันบ่นี่
สาวติ๋มคนเดียวครับสาว
เตาไม่นอน
เตาหนึงนี่บ่
ติ๋ม
เออ มันอยู่เดียดินเด้
เตามันพี่น้องน้องมันน้องมันหนาแรงย้ำย้ำมันอึด
ยามมันอึดมันอยาก
มันต้องเอาแบบนี้ครับ
ฝากกดติดตามฝากแชร์นะครับคลิปวิดีโอให้ อ่าโยธนาเด้อครับพี่น้อง
เข้าบ่หมานเข้าไปเบิ่งก่อนต้องให้ปอยไปเบิ่งก่อนจับบ่จังซี่
อ่า ที่ถ่ายวิดีโอนี่ก็
เอียงก่อน
บ่แม่นหยังครับอยากให้พี่น้องได้เห็น
เข้าบ่หมานเข้าเขาก่อน เข้าเขาก่อนไอ้ก่อนเขาก็บ่เห็นหยัง
นะครับ ขากล้องก็บ่มีครับ มีแต่โทรศัพท์ห่างๆนี่ล่ะครับพอได้ถ่าย ให้พี่ให้น้อง
บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ
เออ ได้เบิ่งนะครับผู้อยู่ไกลอยู่ทางต่างประเทศแล้วก็ พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เฮ็ดงานอยู่ทางไกลนะครับให้คิดฮอดบ้าน
เพราะพี่น้องขึ้นดำน้ำเฮ็ดจังได๋
เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปหาหวายพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองครับปู้นี่ครับ เนี่ย เต็มตาครับ เบิ่งนอนั่งดินครับพี่น้อง นอนั่งดินพี่น้องผม
บ่นั่งดินนะ นั่งบนติ
เอานั่งบน
ฮะ มีดอยู่ในกระตาพี่ครับ
นี่ครับ หน่อไม้หน่อไม้ครับ
นั่นดินดินของแท้
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook นะครับพี่น้องชาว YouTube นะครับ ยศนาคนบ้านป่านะครับ ยศนาคนเดิมยศนาเจ้าเก่ายศนาคนเฒ่า แหล่ๆดำๆ
เบิ่งแล้วบ่
มื้อนี้มาหาหน่อไม้ครับพาทีมงานมาหาหน่อไม้ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ
พี่น้องเขาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง
แชร์ แชร์ในเด้อพี่น้องเด้ อนะครับพ่อมีกำลังจิตกำลังใจเอาโซ่โทรศัพท์ห่างๆถ่ายคลิปวิดีโอ ให้พี่น้องได้เบิ่งการหาอยากหากิน นะครับ
พิมพ์เอาหมูมาหน่อย
ก็ได้สุดเชื่อเลย
นี่ โอ้ยต้นเปื่อยกระแดงไว้แต่กินกับก้อยปลาซิวแท้ เอ้ย
พี่น้องเอ้ยมาเอาทั้งผี
นี่อยู่ว่าทางพุ่น อยู่ในป่าหน่อไม้ครับ สวัสดีครับขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชม หาหน่อไม้ครับมื้อนี้หาหน่อไม้ สิไปทางใดนี่
กลับบ้าน
อันนี้ป่าบักกะดันครับป่ามะดัน
เด้เนาะ
ร่มรื่นนะครับอากาศดีธรรมชาติบ้านเฮา ขอบคุณพี่น้องทางต่างประเทศขอบคุณอ้ายซ้ายนะครับทางอเมริกา ขอบคุณ อ่าพี่สาวคนสวยพี่ติ๋มที่ทาง เจแปนนะครับ พี่สาวคนสวยโอเน่ซังคนสวยนะครับ มีอยู่อ่ะ อุ้ยห่มดีค่ะครับ
แสดงว่านอใหญ่เติบอยู่นะ
ห่ม กกกระเบา ไปติล่ะ ไป อันนี้ก็เป็นหิมเซ่ครับหิมหนอง
มันล่มตายก่อน ปวดขี้
ไปหี
อ่าเพิ่นว่าปวดขี้ว่าซั่นพุ่น
นี่ลงไปนี่บ่มีหยังดอก
<laughs> ผู้ปวดขี้เอาไหม
นี่ลงไป
<laughs> ว่าไหมแน่ เอา
ปวดฉี่
เอาไม้เหน็บหูไว้
นี่เลยนี่แนวกันปวดฉี่นี่เอาเน็บไว้นี่
เอา เอาไว้เหน็บหูไว้บ่แม่นหยังเด้อครับปวดท้องว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นว่ามา เพิ่นว่ามาหาหน่อไม้ห้ามห้ามถ่ายซุ่มสี่ซุ่มห้าว่าซั่นว่า <laughs> ปวดปานใดก็อดเอาไปถ่ายอยู่เรือนพู้นนะ ย้านเขาเหยียบเหยียบแล้วก็ปล่อยพร้อม
ฉี่บ่ออก
<laughs> อีพ่อ ห่มห่มพี่น้องแต่มันดีคักโอ้ยยามคืนไต่เขียดเซ่นะพี่น้องแบบนี้
ระวังต่อจะมาตกมาเปล่า
ไต่เขียดแอเขียดขาค่ำ
อีหลี
นะครับเขียดบักหมื่นเขียดกิ๊กน้ำหิมเซ่นี่ครับ
อัน
ยามมื้อคืนแดดเอ้ยเอาๆครับ
โอ้
อากาศเอาๆ ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ บ่าวยุทธนาคนบ้านป่ามื้อนี้พาทีมงานมาหาหน่อไม้ครับ หากินซุมื้อครับ
อยู่บ่มอง
สิซื้อหมูซื้อเนื้อก็บ่มีเงินนำเพิ่นดอกครับ
ไปได้อยู่บ่
ห้าพันก็บ่ให้นำเพิ่น <laughs> เอ้ยว่าสิบ่เว้าให้มันซอกซ้ำล่ะครับ
เพราะว่างแหนงมันอยู่ทางทางยางนั่นล่ะอาเห็นบ่
ออกไปพี่อาม
ดีมาทั้งพี่อาร์ม
ออกไปเสียนี่
แหนงมันอยู่หมู่ทางยาง
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีพี่น้องป้องปาย เอื้อยอ้ายชายหญิงน้องนุ่งขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณจากใจจริงนะครับที่พี่น้องแชร์คลิปวิดีโอให้มาว่านี่ไปหาหวาย หาบักหมอ โยธนาเฮ็ดช่องไว้ดนละครับแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ลงคลิปไว้ บ่ได้ลงคลิปจักเทื่อครับให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับก็เป็นช่องน้อยๆครับบ่มีทุนมีฮ้อนดอกพี่น้องบ่ได้เอาวิดีโอถ่ายทำเด้อเอาโทรศัพท์ถ่ายบางทีมันอยู่อยู่เซอยู่ห้วยอยู่ในป่า ก็อาจเป็นที่อับคลื่นครับ สัญญาณเน็ตก็อาจจะบ่ดีก็ขออภัยพี่อภัยน้องไว้ครับ ต้นหัวลิงติงคิงกี่ออดตัวนี้ หน่วยเพิ่นก็ตำได้เด้นี่
ว้า
ส้มเปรี้ยวเปรี้ยวกินก็ขี้แตกขี้แตก จักหน่อยนี่เถาะสิถ่าย ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งว่าการเก็บเห็ด เมื่อยเมื่อยนะครับ บางที่เห็นรอยยิ้มจังซี่ข้างในอาจจะมีความทุกข์ความโศกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเงินห้าพันบ่ทันได้นำเพิ่น งานลำก็บ่มีครับมีอยู่แต่
เด้อ
โดนยกเลิกเบิด
มีบ่ปอย
เกือบสิบกว่างานนะครับ โดนยกเลิกเบิดเงินทองก็บ่ได้นำเพิ่น บ่ได้ก็บ่ว่าดอกครับ ผลงานอันดีเด่นของเรา
ติมอย่าลงไปเลย
เที่ยน้ำมาเบิดนี่มันตายเลยเด้นี่
เบิดแล้วดิ
เอ้า
เบิดแล้ว
หมวกล่ะ
ที่
เอาไว้อันนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง พักก่อนพักก่อน ติม มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบเก้าเนาะ
สิบเก้าครับ
มื้อนี้วันที่สิบเก้าเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
คันบ่มีสถานการณ์ก็ได้ไปลำแล้วป่านนี้
แม่นอยู่
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบนำตื่มซะกัน
เมืองหน่อไม้ครับ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ต้มบ่ต้องให้มันจืดแห้งหรอกครับมัน พอขมๆอำลำนี่ ใส่ไข่มดแดงครับแกงใส่ไข่มดแดงใส่น้ำยะนางโอตัวครับโอ้ยแซ่บ นี่แหละครับมื้อนี้ได้ซ้ำนี่ครับ เต็มกระตาครับ โบมอมโบบ่มาครับมอมตุงแซ่กับบ่มาดุกดิกกับบ่มาโอ้ยเกียงในกับบ่ใส่ติมก็ได้
ติม เออ มานี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปวิดีโอ
มึงอยากฉีดยาบ่เบอร์มานี่
ฝาก พี่น้อง กด
<laughs> ไอ้วะ
แชร์คลิปให้ในเด้
สิฉีดยา
อ
ใช่ สิฉีดยากันบ่
<laughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำเอานี่แหนงหนึ่งอาม
นั่งลงดีๆลงไปเด้อตกเซ่
พุ่น
โอ้บักยาวเลย มันเป็นเหี่ยวอะไรเนี่ย ไปบ่ลงสบู่แบบสิตาละ
ก้อนในเบิ้งแล้วบ่
ถูนทางเอาอยู่ตัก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 
มันอยู่กลางถึงเว้ย
โอ้ยเบื้องสีลงไปเตะเออ โอ้ยน้ำเสียบกล
นี่คือตัวเดี๋ยวลงไปลงไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวมันก็ลง
ดีม
มันมีมองอันนั่นว่ามันจะไหลบ่
นี่แหนงหนึ่ง แหนงหน่อยแหนงใหญ่เอามันเบิดนี่ล่ะไฟบอกมันอึดหลาย
คอยเอาว่ามันหันขี้แหนง
เอาแล้ว
ฮะ
เอาแล้ว
อะอาม
ขี้แหนงดิ
เออ
แหนงไม่ใหญ่ดอก
เออเอามาแล้วยังล่ะ
สวัสดีนะครับ โอ้ยสวัสดีพี่น้องที่เขามาเบิงเด้อ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ละน้อยใหญ่เถอะบ่
นานี่ นอใหญ่นอหน่อยมันเอาเบิดนะครับมันอึดครับ
น้อยใหญ่มันอยู่กลางบัดนี้
มันอึดนี่แหละครับมันที่ออกมันต้องสีละหน่อใหม่ก็ได้
แล้วแต่วันนี้ หาสาบ ถ้าขาขาดมันดีขึ้นมันให้
ขอบคุณจากใจจริงครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณเอื้อยอ้ายชายหญิง พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์แม่นบ่กดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่งคลิปก็มีแฮงแล้วล่ะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็ คงสิ อ่าถูกอกถูกใจพี่น้องบ่น้อยก็หลายเนาะครับ เป็นการมาหา อยากหากินนะครับ ปกติของหมอลำยศนาล่ะครับ ทุกๆปีก็มาหากินจั่งซี้ล่ะครับ พี่น้องก็คงสิได้เห็นใน Facebook ของยศนา ฮอดฤดูฝนก็หาปลาครับฮอดฤดูเห็ดก็หาเห็ด มื้อหน้านี้ก็มีหาหน้าหน่อไม้ หน้าหน่อไม้ ก็มาหาหน่อไม้ไปแกงครับ มาหาหน่อไม้ก็มาหางมหอย ฮะ เดี๋ยว ฮะมันคือหน่อไม้แท้นี่ โอ้ยเขาสาวซับเอาล่ะ โอ้หน่อบักใหญ่หนึ่งเพิ่นสับเอาแล้วนี่
บ่มีไผเอามันขึ้นเด้อ
อันนี้โยนใส่ให้นี่เนาะบางไงนี่
เดี๋ยวก่อน อันนี้เพิ่นก็สับเอาแล้ว
ก็ไปแต่งตัวนอน
เพิ่นก็อยากกินคือกันเนาะเพิ่นก็มาหาเอาคือกันหน่อไม้ก็ได้ ต่างคนก็ต่าง
มันคือเย็นดีแต่ว่า
หาอยากหากินโอ้ อันนี้หน่อไม้อยู่บ่นี่ มันคือหน่อใหญ่แท้อยู่กลางกอพี่
แม่นบ่
พี่
เป็นกอย แผนกงา
พี่ มันเอาบ่ได้ที่เราหุ่น เสียมก็บ่ได้เอาลงมาแหม
เด้เสียม